สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการแทรกตัวอักษรลงใน PowToon กันนะคะ อันดับแรกให้เราคลิกที่ Text ค่ะ และให้เราเลือกรูปแบบตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วจะปรากฏกล่องข้อความนั้นขึ้นมานะคะ ให้เราคลิก และทำการเปลี่ยนเป็นประโยคที่เราต้องการ ต่อมาเราจะมาดูฟังก์ชันในการเพิ่มความพิเศษเข้าไปให้กับตัวอักษรของเรา ตัวแรกเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนั้น มีให้เลือกหลากหลายนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้ว ให้เราคลิกที่ Apply ค่ะ ส่วนตัวถัดมาเป็นการเปลี่ยนสีตัวอักษรค่ะ เราสามารถเลือกจาก Basic Color จากตรงนี้ได้ หรือทำการเลือกตรงนี้ที่เพื่อที่จะสามารถเลือกเฉดสี ไม่ว่าจะเป็นสีเข้ม หรือสีอ่อนก็ได้ ตามที่เราต้องการเมื่อเลือกเสร็จแล้วให้กากบาท ถัดมาเป็นการเพิ่มขนาดตัวอักษร ถัดมาจะเป็นการลดขนาดตัวอักษร และเรายังสามารถเลือกเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรตามที่เราต้องการได้ ถัดมาจะเป็นการเลือกขนาดให้กับตัวอักษร ถัดมาจะเป็นการเปลี่ยนตัวอักษรให้เป็นตัวหนาตัวเอียงหรือขีดเส้นใต้ และการจัดวางตำแหน่งให้ชิดซ้ายกึ่งกลางหรือชิดขวาตามที่เราต้องการ และยังไม่พอนะคะ ตัวอักษรยังมีหมวดให้เราเลือกอีก อย่างเช่น Basic Text เราสามารถคลิกเลือก และทำการเปลี่ยนให้เป็นคำของเราได้ อย่างเช่น ให้ทำการคลิกและพิมพ์คำที่เราต้องการได้เลย หากอันไหนที่เราไม่ต้องการ เราสามารถเลือกและกด delete ที่แป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ มันจะทำการลบโดยอัตโนมัติ ถัดมาจะเป็นหมวดของ Title ให้เราคลิกเลือกรูปแบบและทำการคลิกและเปลี่ยน เป็นคำที่เราต้องการแบบนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นหมวดของอินโฟกราฟิก ให้เราคลิกรูปแบบที่เราต้องการ และทำการเปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการแบบนี้นะคะ หรือเราสามารถคลิก more เพื่อที่จะดูเพิ่มเติมได้แบบนี้นะคะ ตัวสุดท้าย Badget ค่ะ เราสามารถเลือกรูปแบบที่เราต้องการ และคลิกเพื่อเปลี่ยนเป็นคำที่เราต้องการได้ แบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวอักษรได้อย่างง่ายดาย โดยใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ ขอให้สนุกกับบทเรียนต่อไปนะคะ
Created using PowToon.